มีคู่มวยที่น่าสนใจเปิดเพิ่มขึ้นมาใหม่หลายๆคู่เลย แล้วก็หลายคนรู้จักโจฮันกาซาลี แล้วก็เป็น FC โจฮันกาซาลีนะครับสำหรับแฟนมวยชาวไทย ครั้งนี้เขาจัดโจฮันกาซาลีเจอกับทางดิเอโก้ปาเอสครับ ซึ่งคู่นี้จะชกกันในวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 ครับ โจฮันกาซาลีลูกครึ่งมาเลเซียอเมริกาวัย 18 ปีเนี่ยเขาต้องเจอกับทางดิเอโก้ปาเอสจอมบู๊ตัวแทนจากอเมริกาโคลัมเบียวัย 31 ปีในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน 135 ปอนด์ครับ นี่คือความเดือดอีกหนึ่งคู่ในศึก ONE Fight Night 32 นั่นเอง ศึก ONE Fight Night 32 เนี่ยเดิมทีจะมีนักรบแฟร์เทคกับเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีที่ยกไว้เป็นคู่เอก ตอนนี้ก็เพิ่มเติมคู่มวยเข้ามาเป็นโจฮันกาซาลีเจอดิเอโก้ปาเอสนะครับคู่อื่นๆก็จะมีแลมโบ้เล็กชอจารบุญเจอกับทางดิมิทรีคอฟตุนที่เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว แล้วก็คู่สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นโยฮันเอสตูปินานเจอไทกิไนโตะแล้วก็อลิฟสอเดชพันธ์เจอกับทาง เอลเมดี้เอลจามารี ซึ่งตอนนี้ก็ค่อยๆเพิ่มเติมคู่มวยมาเรื่อยๆ ไปพูดถึงคู่ของโจฮันกาซาลีนะครับที่จะเข้ามาเสริมในคู่นี้ โจฮันเนี่ยไอ้เจ้าโจโจ้นะครับเขาแจ้งเกิดอย่างร้อนแรงบนเวทีวันลุมพินีด้วยการเก็บชัยชนะ 4 ไฟรวด แล้วก็คว้าโบนัส 3.5 แสนบาทติดมือกลับไปถึง 3 ครั้งเลย และล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้สัญญานักกีฬาวันมาครองแล้วนะครับเขาได้สัญญาตอนอายุ 16 ปีเท่านั้นก่อนจะเลื่อนชั้นขึ้นมา สร้างชื่อบนเวทีใหญ่ได้อย่างน่าประทับใจด้วยการระเบิดฟอร์มเก็บชัยชนะไปอีกถึง 2 ครั้งจาก 3 ไฟต์ในการชก ไฟต์ล่าสุดศึกวัน 170 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยโจฮันก็เปิดฉากแลกเดือดกับโยฮันเอสตูปินานครับนักสู้สายบู๊จากโคลัมเบียแบบสุดมันเลย แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ร่วงลงไปนะรวมคะแนนแล้วเนี่ยเป็นโจฮันที่แพ้คะแนนไปอย่างน่าเสียดายทำให้การกลับมาครั้งนี้ของโจฮันเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่กลับมาให้ได้ บอกตรงว่าโจฮันคือมวยสร้างของรายการวันว่าอย่างนั้นนะครับ เปรียบเทียบคู่นี้กันหน่อยครับว่ามันน่าดูน่าชมอย่างไร รูปร่างช่วงชกเป็นอย่างไร โจฮันโจโจ้อายุ 18 สูง 170 โจฮันเพิ่งแพ้โยฮันเอสตูปินาน แต่ก่อนหน้านั้นครับก็ยังน็อกโจชัวคูดแต่ถ้าโจฮันแพ้เลยอะไฟที่แพ้แบบโอ้โหแบบไม่น่าแพ้คือเหงียนตรันดุยงัด โจฮันนะครับหลงเหลี่ยมหลงแข้งหลงเชิงเหงียนตันดุยงัดเจอเตะล่อเป้าเลยครบยกแพ้เหงียนตรันดุยงัดไปแบบเอกฉันท์แต่ก่อนหน้านั้น โจฮันก็ทุบเอสกาทาบาเลสทุบเทมิลันเบกมูซาเอฟชนะซามูไรชนะไทยชนะเผด็จศึก ก็เลยทำให้เขาโด่งดังขึ้นมาในช่วงนั้นเนาะเจอกับนักมวยไทยโจฮันทุบหมดเลยในกระดูกประสบการณ์ที่พอๆกัน ส่วนคู่ต่อสู้ของโจฮันนั่นก็คือเดียโก้ปาเอสเนี่ยเดียโก้ปาเอสครับ31 ปีล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้มานะแพ้ชอนคลีมาโคโอเคทุกคนรู้ไฟนี้จัดให้โจฮันเกิดและจะเกิดได้ไหมให้เจอกระดูกชิ้นโตให้เจอมวยเก่าว่างั้นเถอะนะครับนักชกวัย31 ปีอายุห่างกันเป็น10 ปีเลยครั้งนี้เดโก้ปาเอสที่สูง170เท่าๆกับโจฮันเนี่ยดูว่าจะเป็นคู่ที่ดีนะอาจจะบอกว่าสูสีไหมก็ใช้คำว่าเป็นคู่ที่ดีก็พอแล้วกันโจฮันช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฟอร์มตกเจอกับทางดิโก้ปาเอสนะครับจาก Classic Fight Team วันนี้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เสริมเข้ามาแล้วก็ให้แฟนมวยชาวไทยได้เชียร์หรือว่าได้ลุ้นกันนั่นเองครับ และก็คู่อื่นๆนะครับที่เราพูดถึงกันก่อนหน้านี้ก็คือแลมโบเล็กกับดิมิทรีคอฟตุนเนี่ยคอฟตุนเนี่ยเขาทุบซอลินอูทุบเสือแบ็กมาแล้วนะ วันนี้แหละครับเป็นวันพิสูจน์ของแลมโบ้เนี่ยล่าสุดก็ชนะมาเหมือนกันชนะแบบตัวสดๆอย่างพาแทนกิรติมาด้วยแล้วก็ก่อนหน้านั้นน่ะไฟที่สำคัญอีกไฟหนึ่งคือไฟที่ชนะชนเชนในศึกวันลุมพินี51ตรงนั้นแหละครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่แลมโบ้ก็ต้องเก็บความมั่นใจชนะ3ไฟติดมาสู้ในไฟนี้ให้ได้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวปั้นตัวขุนเหมือนกันแต่งานนี้หนักเหลือเกินและคือดิมิทรีคอฟตุนครับดิมิทรีเนี่ยสูงที่178อายุ27ปีแลมโบ้ล่ะครับแลมโบ้สูง173อายุ22ปีรูปร่างทั้งชกแลมโบ้ก็ดูเป็นรองแล้วในไฟนี้แต่หลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงมวยไทยต้องรอดูนะครับคู่อื่นๆอีกหนึ่งคู่แล้วกันเสริมคู่นี้ไปคู่นี้เป็นศึกวันลุมพินีผมเปิดก่อนเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ก็คือนักชกคิกบ็อกซิ่งน้องใหม่เนี่ยจะเข้ามาในศึกวันลุมพินีซึ่งก็คือศึกวันลุมพินี109เขาคนนั้นชื่อคาอิโตะโอโนะครับคาอิโตะเนี่ย มีช่วงหนึ่งเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นนักสู้ที่ดีที่สุดในกติกาคิกบ็อกซิ่งเหมือนกัน คาอิโตะโอโนะผมพูดถึงเขาก่อนแล้วกันคาอิโตะโอโนะ เขาอายุ27ปีนะครับนักชกจากโอซาก้าญี่ปุ่นสูง180ได้นะน้ำหนักที่ชกก็155 154ปอนด์ในแนวนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกนักชกที่ โอเคแล้วก็เป็นซุปเปอร์สตาร์มาก่อน เขานะครับสู้บนสังเวียนมาหลายรายการไม่ว่าเป็นรายการ Shoot Boxing หรือว่ารายการ Knockout นะครับก็เคยเป็นแชมป์หลายๆรุ่นเป็นอดีตแชมป์ Shoot Boxing Lightweight และก็ผู้ชนะการแข่งขัน Shoot Boxing World Tournament ประจำปี 2018 มีครั้งหนึ่งครับในเดือนมกราคมปี 2023 เขาได้รับการจัดระดับให้เป็นนักคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวทที่ดีที่สุด top 10 ใน1นักชกเนี่ยเขาเป็น top 10 ของรุ่นนี้ของทั้ง Combat Pass และก็ Beyond Kickboxing เขาจัดอันดับให้นักชกคนนี้เนี่ยเป็นนักชกที่ดีมากๆเหมือนกันแล้วก็ไต่อันดับมาเรื่อยๆจนถึงรุ่น Super Featherweight นะครับในบางช่วงนักชกไทยที่เขาเคยสู้ด้วยเหรอครับ ก็เนี่ยฮะเพชรมรกตนี่แหละที่เราเคยเห็นข่าวกันไปล่าสุดตัวเก่งๆก็พวกเดวิดคิวเรียนะครับที่เคยสู้มาด้วย คือเขาล่าสุดเขาชนะเพชรมรกตใช่ไหมฮะในศึก Shoot Boxing 2024 แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาก็เคยแพ้ให้กับ เพชรมรกตเหมือนกันคือพอแพ้เพชรมรกตปุ๊บก็จัดไปแก้มือนะอีกครั้งหนึ่งก็เลยแก้มือได้ ฟอร์มรวมๆนะถ้าเอาเป็นสถิติหลังๆล่าสุดเลยเนี่ย เขาก็ชนะรวดมาเหมือนกันนะครับชนะรวดมา 4-5 ไฟต์ละยังไม่แพ้ใคร นักชกชาวไทยก็เจอกันกับนักชกชาวไทยมาหลายคนเลย เคยแพ้ปิ่นเพชรปัญชาเมฆด้วยนะครับประมาณปี 2020 อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับนี่คือข่าว ONE อัปเดตแฟนมวยติดตามนะครับกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวมวยใหม่ๆจากทางเรานะครับไปดูข่าวอื่นๆกันบ้างนะครับอีกสักหนึ่งข่าวก็คือเรื่องของยูกิโยซะ ที่เซ็นมาเหมือนกัน อันนี้ก็คืออีกหนึ่งนักสู้นะครับในรายการ ONE หน้าใหม่เลยอ่ะ เขาเตรียมลุยนะครับคิกบ็อกซิ่งนะคนนี้จะมาลุยคิกบ็อกซิ่งยูกิโยซะครับนักสู้ดีกรีแชมป์โลก K1 รุ่นไลท์เวทน้ำหนักไม่เกิน62กิโลเนี่ยปัจจุบันก็อายุเพิ่ง27ปีเท่านั้นตัดสินใจเดินตามรอยเพื่อนร่วมชาติที่ฝึกซ้อมมาค่ายเดียวกันอย่างมาซากิโนอิริแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท155ปอนด์เฉพาะกาลคนปัจจุบันเขาซ้อมอยู่กับพวกทาเครุซ้อมอยู่กับพวกมาซากิโนอิริ ครั้งนี้เขาจะมาลุยในรายการ ONE บ้างละ ยูกิเขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้ศิลปะคาราเต้ครับแก๊งนี้มาจากคาราเต้กันหมดเลยแล้วก็เข้าไปต่อยคิกบ็อกซิ่งกัน ชกในระดับอาชีพเนี่ย ก็ชนะ19แพ้2ครับชนะน็อก9ครั้ง เขาเป็นนักสู้ที่ หวือหวาและก็มีสไตล์การชกที่บู๊ดุดัน จากการเซ็นสัญญา ONE ครั้งนี้คาดว่ายูกิจะได้ร่วมทัพนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทโดยคู่ต่อกรที่น่าสนใจยืนรออยู่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นอดีตแชมป์โลกอย่างเพชรธนงและก็อิเลียสเอนาชิครับ ก็คือเข้ามาก็เจอตัวแข็งๆเลยเพราะว่าเขาเข้ามาในฐานะซูเปอร์สตาร์เหมือนกัน รวมถึงอีกคนนึงอ่ะก็คือเวยลุยแต่ว่า เส้นทางจุดสูงสุดของเขาก็น่าจะเป็นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซึ่ง ONE พยายาม plan เอาไว้แบบนี้ครับ โอเคนะครับก็ได้รู้จักกับนักมวยไปหลายคนเลยในคลิปนี้แล้วก็นี่เป็นข่าวมวย สถานีมวยไทยเสิร์ฟข่าวสารวงการมวยโดยเฉพาะรายการ ONE Championship นะครับไม่อยากพลาดข่าวกดติดตามกดไลค์เจอกันคลิปต่อไปทุกการกดไลค์และการติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับ